สายลมเย็นพัดผ่านถนนย่านหรูของเมืองใหญ่ แสงไฟจากตึกสูงส่องสะท้อนบนกระจกของรถลิมูซีนคันหรู เสียงเครื่องยนต์เงียบสงบ แต่ความคิดของเขากลับไม่เป็นเช่นนั้น อคิรา มหาเศรษฐีผู้ทรงอำนาจกำลังทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่าง เขาเห็นเด็กสาวคนหนึ่งนั่งอยู่บนฟุตบาท มือของเธอกอดขวดน้ำพลาสติกแน่น เธอแต่งตัวเก่าโทรม ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ แต่ดวงตาสดใส อคิราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงละสายตาจากเธอไม่ได้ คนขับรถถามเสียงเรียบ จะให้ไปส่งที่ไหนต่อครับ อคิราเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจ จอดตรงนั้น รถจอดสนิท เขาก้าวออกมา กลิ่นไอถนนลอยเข้าจมูกแตกต่างจากห้องทำงานหรูของเขาโดยสิ้นเชิง เด็กสาวเงยหน้าขึ้นมองเขาตกใจเล็กน้อยก่อนจะรีบหยิบขวดน้ำขึ้นมาโชว์ พี่ชายสนใจซื้อน้ำไหมคะ ขวดละ 10 บาทเอง เสียงของเธอสั่นไหวเล็กน้อย แต่รอยยิ้มกลับดูจริงใจ อคิรายกมุมปากขึ้นเล็กน้อย ดวงตาเขาสังเกตเห็นมือของเธอที่มีรอยฟกช้ำ ขายน้ำมานานหรือยัง ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างค่ะ วันนี้ขายไม่ค่อยดีเลย เธอหัวเราะเบาๆ แต่ดวงตาฉายแววเหนื่อยล้า อคิราควักธนบัตรใบละ 1,000 ออกมาแล้วยื่นให้ เด็กสาวชะงักดวงตาเบิกกว้าง พี่ชายให้หนูมากเกินไปนะคะ หนูไม่มีเงินทอน ไม่ต้องทอน เสียงของเขานิ่งลึก แต่ฉันอยากรู้ ทำไมถึงขายน้ำอยู่ตรงนี้ เด็กสาวเม้มปากแน่น เธอก้มหน้าลงเล็กน้อยก่อนจะพูดเสียงเบา แม่หนูป่วยค่ะ เราไม่มีเงินพอจะซื้อยา อคิรานิ่งไปชั่วขณะ ลมหายใจเขาขาดห้วง บางอย่างในตัวเขาสั่นสะเทือน ภาพในอดีตแวบเข้ามาในหัว ภาพของเด็กชายตัวเล็กๆ นั่งอยู่บนฟุตบาท มือของเขากำเงินเหรียญไว้แน่น ดวงตาจ้องมองรถคันหรูที่แล่นผ่านไปอย่างไร้เยื่อใย หัวใจของอคิราเต้นแรงขึ้น เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ถูกลืมเลือนไปนาน เด็กสาวเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง ดวงตาของเธอเป็นประกายแม้เต็มไปด้วยความลำบาก อคิรารู้สึกถึงบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เขากำลังเผชิญหน้ากับอดีตของตัวเอง และมันกำลังปลุกบางอย่างในหัวใจของเขา อคิรากำมือแน่น ความทรงจำเก่าหลั่งไหลเข้ามาเหมือนสายน้ำเชี่ยว เขาจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งเขาเคยนั่งอยู่ตรงนั้น ในชุดเก่าโทรม มือสั่นเทา และหัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของเด็กสาวสะท้อนภาพที่เขาเคยเป็น เธอไม่ต่างจากเขาในวันนั้น อคิราสูดหายใจลึก เสียงจอแจของเมืองดูจะเงียบลงในความคิดของเขา แม่ของเธอป่วยหนักมากหรือเปล่า เขาถามเสียงเรียบแต่ภายในใจสั่นไหว เด็กสาวพยักหน้า หมอบอกว่าถ้าไม่ได้ยาเร็วๆ แม่อาจจะแย่กว่านี้ เธอกำขวดน้ำแน่นขึ้นเหมือนมันเป็นสิ่งเดียวที่เธอพึ่งพาได้ อคิราจ้องมองเธอ บางสิ่งบอกเขาว่าเขาไม่อาจเมินเฉยต่อเรื่องนี้ได้ เสียงหัวใจเต้นดังขึ้น เขาตัดสินใจบางอย่าง พาฉันไปหาแม่ของเธอ เด็กสาวชะงัก ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความลังเล แต่ว่า ฉันต้องการช่วยอคิราพูดชัดถ้อยชัดคำ แววตาของเขาแน่วแน่ เด็กสาวเม้มปากก่อนจะค่อยๆพยักหน้า บ้านหนูอยู่ไม่ไกลค่ะเดินไปได้ เธอเก็บขวดน้ำลงตะกร้าก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว อคิราเดินตามเธอไป ความมืดของตรอกซอยค่อยๆกลืนกินแสงไฟจากถนนใหญ่ กลิ่นอับชื้นลอยปะทะจมูก เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องบนพื้นซีเมนต์แตกร้าว อคิรากวาดตามองรอบตัว กำแพงเต็มไปด้วยคราบดำผนังเก่าๆมีรอยแตกร้าวเหมือนจะพังลงได้ทุกเมื่อ เขาไม่เคยเดินเข้ามาในที่แบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว เด็กสาวเดินนำไปข้างหน้าอย่างคล่องแคล่ว เธอคงคุ้นเคยกับตรอกแคบๆและทางเดินที่มืดสนิทนี้ดี แต่สำหรับอคิราทุกอย่างดูแปลกตา และไม่น่าไว้ใจ ลมกลางคืนพัดผ่านเบาแต่เย็นเยียบ ขนบนแขนของเขาลุกชันโดยไม่รู้ตัว มีบางสิ่งผิดปกติ เงาดำบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงหัวมุมถนนข้างหน้า อคิราชะงักเท้าหยุดกระทันหัน เด็กสาวไม่ได้สังเกตเธอยังคงก้าวเดินต่อไป แต่เขารู้สึกได้ สายตาของใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ อคิรารู้สึกถึงลมหายใจของบางสิ่งในความมืด มันแผ่วเบาแต่เย็นเยียบจนกระดูกสันหลังของเขาวูบวาบ เงาดำนั้นยังคงนิ่งอยู่ที่มุมถนนราวกับกำลังซุ่มรออะไรบางอย่าง เด็กสาวเดินล้ำหน้าออกไปอีกสองก้าวก่อนจะรู้สึกถึงความผิดปกติ เธอหันกลับมาดวงตาฉายแววสงสัยเป็นอะไรไปคะ อคิราไม่ตอบเขาเพียงแค่จ้องมองไปยังเงานั้น หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเสียงเลือดสูบฉีดดังอยู่ในหู ในโลกของธุรกิจเขาคุ้นเคยกับสายตาที่จ้องจับผิด แต่สายตานี้แตกต่างมันเยือกเย็น และไม่ใช่ของคนที่มีเจตนาดี เงานั้นขยับ อคิรากระชากข้อมือเด็กสาวทันที กลับไปที่ถนนใหญ่ เด็กสาวตกใจทำไมคะ เสียงของเธอเบาลงเมื่อเห็นแววตาเคร่งเครียดของเขา มีคนตามเราอยู่อคิราพูดเสียงต่ำ เด็กสาวกลืนน้ำลายดวงตาเริ่มตื่นกลัว เงาดำนั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้น เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ดังสะท้อนอยู่ในซอยแคบๆ มันเป็นจังหวะที่มั่นคงและคุกคาม อคิราดึงเด็กสาวให้ก้าวถอยหลัง แต่ก่อนที่พวกเขาจะขยับไปได้ไกลกว่านั้น เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกก็ดังขึ้นจากเงามืด จะรีบไปไหนกัน เสียงนั้นทุ้มต่ำแฝงไปด้วยความเย้ยหยัน แล้วเงาดำก็ก้าวออกมาสู่แสงไฟสลัว ร่างสูงโปร่งในเสื้อโค้ทสีเข้มใบหน้าครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ใต้เงาหมวก แต่ดวงตานั้นเป็นดวงตาที่อคิราจำได้ดี เพราะมันเป็นของคนที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจออีกครั้ง อคิรายืนนิ่ง ลมหายใจของเขาขาดห้วง เงานั้นก้าวออกจากความมืดช้าๆดวงตาคมกริบจ้องตรงมาที่เขา ริมฝีปากของชายคนนั้นยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางแต่กลับเย็นยะเยือกจนขนลุก เป็นไปไม่ได้ อคิราพึมพำ เด็กสาวข้างกายเขาจ้องมองไปที่ชายแปลกหน้าด้วยความสับสน พี่ชายรู้จักเขาหรือคะ อคิราไม่ได้ตอบเขาเพียงแค่จ้องใบหน้าของชายตรงหน้า ใบหน้านั้น แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่เขาจำมันได้ดี มันเป็นใบหน้าของคณิน อดีตเพื่อนสนิทที่กลายเป็นศัตรูของเขา คนที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมฝ่าฟันความลำบากด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ทรยศเขา นายยังมีชีวิตอยู่ อคิราเอ่ยเสียงแหบต่ำ คณินหัวเราะเบาๆ แน่นอนฉันยังอยู่ และคอยดูนายมาตลอด แววตาของเขาเป็นประกายวาววับ ดูเหมือนว่านายจะไปได้ดีมากนี่อคิรามหาเศรษฐีผู้ทรงอำนาจ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยการเสียดสี เด็กสาวมองหน้าคนทั้งคู่สลับไปมาก่อนจะกระซิบเบาๆ พี่ชายคนนี้เป็นใครกันคะ อคิรายังคงนิ่งดวงตาของเขาเย็นเยียบ เขาคือคนที่ฉันเคยไว้ใจที่สุด คณินหัวเราะอีกครั้งใช่เคย แต่ตอนนี้ล่ะ เขาก้าวเข้าใกล้อคิรามากขึ้น แสงไฟจากเสาไฟฟ้าส่องให้เห็นบางสิ่งใต้เสื้อโค้ทของเขา บางสิ่งที่เป็นโลหะแวววาวและอันตราย อคิรารู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การพบกันโดยบังเอิญ มันเป็นกับดัก นายต้องการอะไร อคิราเอ่ยเสียงเข้ม คณินหัวเราะเบาๆก่อนจะกระซิบ ฉันแค่อยากรู้ว่านายยังจำความรู้สึกของการสูญเสียได้หรือเปล่า แล้วในเสี้ยววินาทีนั้น คณินก็ขยับมือ และทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เงาเสื้อโค้ทสะบัดไหว ประกายโลหะวาบขึ้นในอากาศ อคิราแทบไม่มีเวลาคิดเขาดึงเด็กสาวเข้าหาตัว เสียงมีดแหวกอากาศดังเฉียดไปเพียงเสี้ยววินาที ปลายมีดคมกริบเฉียดแขนเสื้อของเขาไปเพียงนิดเดียว เด็กสาวกรีดร้อง เธอสะบัดตัวออกจากอ้อมแขนของอคิราถอยหลังไปจนชิดกำแพง ดวงตาของเธอเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก คณินยิ้มเย็นยังไวเหมือนเดิมนะ อคิราจ้องเขานิ่งๆร่างกายตึงเครียดพร้อมรับมือ นี่มันเรื่องบ้าอะไร เสียงของเขาเรียบแต่ข้างในเดือดพล่าน นายหายไปจากชีวิตฉันนานหลายปี และกลับมาเพราะมีดงั้นเหรอ คณินหัวเราะเบาๆ อ้อ นี่แค่น้ำจิ้ม มือของเขาหมุนมีดเล่นช้าๆ ปลายคมสะท้อนแสงไฟน่าขนลุก ฉันแค่อยากให้นายสัมผัสความกลัว เสียงของเขาเยือกเย็นทว่าซ่อนบางอย่างไว้ลึกๆ ความโกรธแค้น หรือความเจ็บปวด อคิรากำหมัดแน่นดวงตาแข็งกร้าว นายต้องการอะไรจากฉัน คณินหยุดหมุนมีดทอดมองเขาด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ไม่ใช่แค่จากนาย แต่จากทุกอย่างที่เป็นของนาย เขาเหลือบมองไปที่เด็กสาวที่ยืนตัวสั่น รวมถึงเธอด้วย อคิรารู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ นี่ไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าธรรมดา มันคือคำเตือน หรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น เสียงฝีเท้าแว่วมาไกลๆจากท้ายซอย เงามืดอื่นเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขา อคิราเข้าใจในทันที นี่ไม่ใช่การพบกันโดยบังเอิญ แต่มันคือการล่า และเขาคือเหยื่อ อคิราเหลือบมองรอบตัว เงาดำหลายร่างเคลื่อนตัวออกมาจากซอกมืดของตรอกแคบ เสียงฝีเท้ากระทบบนพื้นซีเมนต์อย่างช้าๆ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ แรงกดดันค่อยๆ หนักขึ้นอากาศรอบตัวเย็นเฉียบราวกับสูญเสียออกซิเจน เด็กสาวหอบหายใจแรงดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น พี่ชาย เสียงเธอสั่น อคิราค่อยๆ ดันตัวเธอให้ถอยหลัง อยู่นิ่งๆ อย่าทำอะไรเสี่ยง เสียงของเขาต่ำและหนักแน่น คณินหัวเราะเบาๆ ก่อนจะกวาดตามองลูกน้องของเขา ไม่ต้องรีบร้อนนัก เขาเอ่ยช้าๆ ฉันแค่อยากให้เราได้พูดคุยกันก่อน พูดคุย อคิราไม่เชื่อแม้แต่น้อยคณินไม่ใช่คนที่จะลงทุนวางกับดักแค่เพื่อพูดคุย เขาต้องการบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่มีเวลามาเล่นเกม อคิรากัดฟัน บอกมาว่านายต้องการอะไร คณินยกมีดขึ้นชี้ปลายมาทางเขา ฉันต้องการให้นายรู้ว่าอำนาจของนายไม่ได้ช่วยอะไรได้เสมอไป อคิราจ้องเขานิ่งหัวใจเต้นแรงขึ้น นายต้องการแก้แค้นงั้นหรือ คณินหัวเราะเบาๆ แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง แก้แค้นงั้นหรือ นั่นเป็นคำพูดของคนที่ยังมีทางเลือก เขาก้าวเข้าใกล้ทีละก้าวเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในตรอกเงียบสงัด แต่ฉันไม่มีทางเลือกตั้งแต่วันที่นายทิ้งฉันไว้ข้างหลัง อคิราชะงัก ลมกลางคืนพัดวูบเสียงหวีดเบาของลมดังข้างหู ฉันทิ้งนาย อคิราเอ่ยช้าๆ ใช่คณินแสยะยิ้ม วันที่นายปีนขึ้นไปสู่จุดสูงสุด นายเหยียบฉันลงไปใต้ฝ่าเท้า ดวงตาของเขาเป็นประกายบ้าคลั่ง และตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะลากนายกลับลงมา อคิราเข้าใจในทันที นี่ไม่ใช่แค่ความแค้นธรรมดา แต่มันคือความแค้นที่หมักหมมมานานหลายปี และคืนนี้คณินตั้งใจจะสะสางมัน ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม เสียงฝีเท้ารอบด้านเริ่มหนักขึ้น เงาดำทั้งหมดขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด พวกเขากำลังล้อมเขาไว้ อคิราหันขวับไปมองเด็กสาว เธอกำลังตัวสั่นหายใจหอบถี่ เขาต้องทำอะไรสักอย่าง แต่จะเป็นอะไร เขายังไม่แน่ใจ และเวลาของเขากำลังหมดลง อคิรารู้ดีว่าเขาไม่มีทางเลือกมากนัก เงาดำที่ล้อมรอบเข้ามาแต่ละก้าวราวกับกับดักที่กำลังจะปิดตาย เสียงลมหายใจของเด็กสาวข้างตัวดังถี่ขึ้นเธอกำแขนเสื้อของเขาแน่น พี่ชาย เราจะทำยังไงดี ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อคิรามองไปรอบๆทางหนีแทบไม่มี คณินยืนอยู่เบื้องหน้ามือหมุนมีดเล่นเบาๆราวกับไม่เร่งรีบ ไม่คิดจะพูดอะไรอีกหรือ อคิรามองเขานิ่งแววตาแข็งกร้าว ฉันไม่เคยทิ้งนาย เขาเอ่ยชัดถ้อยชัดคำ นายเลือกเส้นทางของนายเอง คณินชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆ นายยังกล้าโกหกแม้กระทั่งในเวลานี้ รอยยิ้มของเขาหายไปดวงตาแข็งกร้าวขึ้น งั้นฉันคงต้องทำให้นายเข้าใจด้วยวิธีของฉันเอง เขาเงยหน้ามองลูกน้องรอบตัวก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ทุกอย่างเงียบกริบ จากนั้น ลูกน้องของคณินพุ่งเข้าใส่ อคิราขยับตัวทันที เขาคว้าแขนเด็กสาวกระชากเธอเข้าหาตัวก่อนจะหมุนตัวหลบการโจมตี หมัดแรกพุ่งเฉียดใบหน้าของเขาไปเพียงไม่กี่เซนติเมตร อคิราใช้จังหวะนั้นฟาดศอกเข้าที่ชายโครงของศัตรูด้านข้าง เสียงอึกดังขึ้นร่างของอีกฝ่ายเซทลาไปชนกำแพง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะตั้งหลัก เงาอีกเงาหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจากด้านหลัง อคิราเบี่ยงตัวทันเวลามือของศัตรูฟาดลงพื้นซีเมนต์เสียงดัง แต่แล้ว เสียงร้องแหลมของเด็กสาวดังขึ้น อคิราหันขวับไป ภาพที่เห็นทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ คณินกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอ มือของเขากระชากแขนเธอไว้แน่น ปลายมีดเย็นเฉียบจ่ออยู่ที่ลำคอของเธอ เด็กสาวตัวแข็งดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว คณินยิ้มเย็นอย่าขยับ ไม่งั้นฉันไม่รับประกันอะไรนะ อคิราหยุดนิ่ง เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นอกกระเพื่อมขึ้นลง ปล่อยเธอไปคณิน ไม่ง่ายขนาดนั้นคณินกระซิบแผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยพิษสง นายต้องเลือกแล้วอคิรา เขาออกแรงกดมีดลงไปอีกนิด เสี้ยววินาทีนั้นอคิรารู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไร แต่สิ่งที่เขากำลังจะเลือก อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล อคิรากำหมัดแน่น หัวใจเต้นกระหน่ำราวกับจะระเบิดออกมา ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่คณินมือที่ถือมีดแนบอยู่กับลำคอของเด็กสาว เธอไม่กล้าขยับแม้แต่นิดเดียวร่างสั่นเทาดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา คณินยิ้มเย็นจะทำยังไงดีล่ะอคิรา นายเป็นคนฉลาดนี่ ต้องคิดออกอยู่แล้ว อคิรากัดฟันเขาไม่สามารถพุ่งเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้ แค่เสี้ยววินาทีเดียวก็อาจจะสายเกินไป เขาเหลือบมองไปรอบๆลูกน้องของคณินยังคงล้อมรอบ แต่บางคนเริ่มลังเลพวกเขาไม่ได้คาดคิดว่า สถานการณ์จะกลายเป็นแบบนี้ อคิราสูดหายใจลึกพยายามทำให้เสียงของตัวเองมั่นคงที่สุด ถ้านายต้องการฉัน ก็ปล่อยเธอไป คณินเลิกคิ้วก่อนจะหัวเราะเบาๆ โอ้น่าสนใจ นายกำลังจะเสียสละตัวเองเพื่อเด็กขายน้ำที่ไม่มีค่าอะไรเลยงั้นเหรอ อคิราไม่ตอบเขาเพียงจ้องไปที่ดวงตาของคณิน นายยังไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ คณินหรี่ตาลงหมายความว่ายังไง นายยังคงต้องการทำให้ฉันเจ็บปวดไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เป็นหัวใจ อคิราพูดชัดถ้อยชัดคำ แต่นายพลาดไปอย่างหนึ่ง ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว แววตาของคณินเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่เพียงชั่วพริบตารอยยิ้มเย้ยหยันก็กลับมาอีกครั้ง งั้นหรือ งั้นฉันคงต้องทดสอบดู แล้วสิ่งที่อคิรากลัวที่สุด ก็เกิดขึ้น คณินออกแรงกดมีดลงไปอีก เลือดสีแดงไหลซึมออกจากลำคอของเด็กสาวเป็นเส้นบางๆ เธอสะดุ้งร่างกายสั่นสะท้านดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด อคิรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน พอได้แล้ว เขาตะโกนเสียงดัง ฉันจะทำตามที่นายต้องการ คณินยิ้มพอใจ นั่นแหละที่ฉันต้องการ แต่เขาหรี่ตามองอคิรา มันยังไม่จบแค่นี้ เสียงของเขาเยือกเย็น และอคิรารู้ดีว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายเท่านั้น อคิรากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่มีดในมือของคณิน เลือดสีแดงไหลซึมออกจากรอยแผลเล็กๆ บนลำคอของเด็กสาว เธอกัดฟันแน่นพยายามกลั้นเสียงสะอื้นดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น อคิรารู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังเดือดพล่านอยู่ภายใน ความโกรธ ความแค้น และความเสียใจ บอกมาว่านายต้องการอะไรจากฉัน เขากัดฟันพูด คณินหัวเราะเบาๆ ก่อนจะโน้มตัวกระซิบข้างหูเด็กสาว เธอกลัวใช่ไหม เธอสะดุ้งเฮือกพยายามเบี่ยงตัวหนี แต่คณินยิ่งกระชับมือแน่นขึ้น พอได้แล้วคณิน อคิราตะโกนเสียงดัง ถ้านายแตะต้องเธออีก ฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่ คณินเลิกคิ้วดวงตาฉายแววขบขัน โอ้ ฟังดูน่ากลัวดีนี่ เขาค่อยๆ ลดมีดลงแต่มือยังคงจับแขนของเด็กสาวไว้แน่น ฉันต้องการให้แกทำบางอย่างให้ฉัน อคิราจ้องเขานิ่งอะไร คณินยิ้มบางๆ ก่อนจะพูดช้าๆ ทิ้งทุกอย่างซะ อคิราขมวดคิ้วหมายความว่ายังไง ธุรกิจอำนาจเงินทอง ทุกสิ่งที่ทำให้นายเป็นอคิราในตอนนี้ เสียงของคณินเย็นชาแต่หนักแน่น ฉันต้องการให้แกกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไร เหมือนที่ฉันเคยเป็น อคิรานิ่งไปชั่วขณะ คำพูดของคณินทำให้เขานึกย้อนกลับไปในอดีต วันที่ทั้งสองเคยยืนอยู่ข้างกัน วันที่เขาและคณินเคยร่วมสร้างความฝันด้วยกัน แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็พังทลาย และตอนนี้ คณินกลับมาพร้อมกับความแค้นที่ลึกกว่าเดิม ถ้าฉันปฏิเสธละอคิราถามเสียงต่ำ คณินแสยะยิ้มงั้นฉันจะเริ่มทำลายทุกอย่างที่นายรัก ทีละอย่าง เขาเลื่อนสายตาไปมองเด็กสาวที่ยังตัวสั่นอยู่ในมือของเขา รวมถึงเธอด้วย อคิรารู้แล้วว่าเขาต้องตัดสินใจ แต่ไม่ว่าสิ่งที่เขาเลือกจะเป็นอะไร มันจะไม่มีวันจบลงง่ายๆ แน่นอน อคิรายืนนิ่งอยู่กลางความมืดมิด จิตใจของเขาแตกสลายระหว่างความโกรธและความเสียใจ เสียงหัวใจเต้นหนักดังกระทบกับความเงียบของตรอกแคบนี้ เขามองดูดวงตาที่สะท้อนความท้าทายของคณิน และเห็นเงาของเด็กสาวที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในชั่วขณะที่โลกทั้งใบดูเหมือนจะล่มสลาย อคิรารู้ดีว่าทางเลือกของเขาจะเปลี่ยนอนาคตไปตลอดกาล เขาเก็บเกี่ยวความทรงจำเก่าๆที่เคยอบอุ่นหัวใจ แต่วันนี้กลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่อาจลืมเลือน การตัดสินใจหนึ่งเพียงนาทีเดียวจะหมายถึงการสละทุกสิ่งที่เขารัก อคิราสูดลมหายใจเข้าลึก เสียงในหัวของเขาเริ่มคุยกับความทรงจำในอดีต ภาพของมิตรภาพที่เคยมั่นคงกับคณิน และความฝันที่เคยสร้างร่วมกัน สลายเป็นฝุ่นแห่งความแค้นและความผิดหวัง เขารู้ว่าความเจ็บปวดในวันนี้ เป็นผลมาจากการเลือกเส้นทางที่แตกต่าง คณินยืนอยู่ใกล้ๆมือของเขายังคงจับเด็กสาวแน่น เสียงคณินกระซิบเบาแต่หนักแน่นว่า เลือกมาเถอะอคิรา เขาจ้องมองดวงตาที่สะท้อนความกลัวและความรักผสมผสาน ในช่วงเวลานั้นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง และอนาคตของทั้งสามคนก็ห้อยคอยอยู่บนปลายมีดแห่งชะตากรรม อคิรายกมือช้าลง เลือดในใจเขาร้อนแรงจนแทบระเบิดออกมา เขาหันมองเด็กสาวที่เปลือยเปล่าด้วยความเปราะบาง ในสายตาของเธอเขาเห็นความหวังและความทุกข์ทน และเสียงสะท้อนของหัวใจของเธอกระซิบเรียกร้องความช่วยเหลือ ฉันจะไม่ให้เธอต้องรับผิดชอบความเจ็บปวดนี้ อคิรากล่าวเสียงแผ่วเบาแต่แน่วแน่ เขามองคณินด้วยความสำนึกผิดและความเศร้าในอดีต ในใจเขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นได้ที่นี่ แม้ทุกอย่างจะท่วมท้นไปด้วยความมืดมิด ในเวลานั้นเอง เสียงฝีเท้าของลูกน้องคณินเริ่มใกล้เข้ามาอีกครั้ง ความตึงเครียดในอากาศดุจกับลมพายุที่กระหน่ำ อคิรายืดมือออกช้าๆ มุ่งไปที่มือของคณินที่ยังจับมีดอยู่ ทุกวินาทีเป็นดั่งชั่วนิรันดร์ การตัดสินใจของเขาอาจหมายถึงการเสี่ยงชีวิตและอนาคต แต่เขารู้ดีว่าไม่มีอีกทางเลือก ในสายตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และในที่สุด อคิราขยับตัวอย่างเด็ดขาด มือของเขาสูบแรงแทรกกลางระหว่างคณินและเด็กสาว เสียงการต่อสู้เริ่มดังขึ้นในตรอกแคบ ความขัดแย้งของอดีตและปัจจุบันปะทะกันด้วยความโหดร้าย และชะตากรรมของพวกเขาถูกเขียนทับด้วยเลือดและความแค้นในคืนนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที อคิรากระชากข้อมือของคณินอย่างแรง คณินเบิกตากว้างร่างของเขาเสียหลักไปชั่วขณะ ปลายมีดสะบัดออกจากลำคอของเด็กสาวเลือดหยดลงบนพื้นซีเมนต์ เสียงฝีเท้าเร่งเข้ามาจากรอบด้าน ลูกน้องของคณินตะโกนเสียงดังก่อนจะพุ่งเข้าหาอคิราพร้อมกัน แต่เขาไม่สนใจ สิ่งเดียวที่สำคัญในตอนนี้คือเธอ เขารวบตัวเด็กสาวเข้ามากอดไว้แน่น พี่ชาย เธอสะอื้นเสียงของเธอสั่นสะท้าน ไม่เป็นไร อคิรากระซิบแม้ว่าเขาเองจะยังไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงหรือไม่ แต่เขาจะไม่ปล่อยให้เธอเป็นอะไรไปแน่นอน คณินถอยหลังไปสองก้าวก่อนจะเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีรอยยิ้มไม่มีแววเย้ยหยันมีเพียงความโกรธและความผิดหวัง ทำไม เสียงของเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อคิราอ่านไม่ออก ทำไมนายต้องปกป้องเธอขนาดนั้น เพราะเธอมีค่ากว่าสิ่งที่นายพยายามทำลายอคิราตอบทันที นายคิดว่าการทำให้ฉันสูญเสียทุกอย่างจะทำให้นายพอใจงั้นหรือ คณินกำหมัดแน่นดวงตาสั่นไหว แล้ววันที่ฉันสูญเสียทุกอย่างล่ะ นายเคยแคร์บ้างไหม เสียงของเขาก้องสะท้อนในตรอกมืด อคิราเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดเสียงเบา ฉันเสียใจ คณินชะงักไป สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ก่อนที่อคิราจะพูดอะไรต่อ เสียงสัญญาณไซเรนของตำรวจดังขึ้นจากที่ไกลๆ ลูกน้องของคณินเริ่มแตกตื่นมองหน้ากันด้วยความลังเล เฮีย เราต้องไปแล้ว คนหนึ่งตะโกน คณินยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันมามองอคิราเป็นครั้งสุดท้าย นายมันโง่จริงๆ อคิรา น้ำเสียงของเขาฟังดูสั่นไหวเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะหมุนตัวแล้วพุ่งหายเข้าไปในความมืด ลูกน้องของเขาวิ่งตามไป ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของการต่อสู้และความเงียบงัน อคิราถอนหายใจยาว ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เด็กสาวเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา พี่ชาย เธอเรียกชื่อเขาแผ่วเบา อคิรามองเธอก่อนจะยกมือขึ้นลูบศีรษะเธอเบาๆ เราปลอดภัยแล้ว แม้ว่าในใจของเขาจะรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ อคิรายืนมองความมืดที่กลืนกินร่างของคณินไป เสียงไซเรนตำรวจยังคงดังอยู่ห่างออกไป เขาไม่คิดไล่ตามเพราะเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่สงครามที่ชนะได้ด้วยกำลัง เด็กสาวยังกำแขนเสื้อเขาไว้แน่น ดวงตายังคงตื่นตระหนก เราจะทำยังไงต่อดีคะ เสียงของเธอสั่นเครือเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ อคิราสูดหายใจลึกมองไปยังฟ้าที่ไร้ดาว คืนนี้เต็มไปด้วยความมืดมิด แต่เขารู้ว่าแสงอรุณจะมาเยือนเสมอ เรากลับบ้านกันเถอะ ป้า สถานที่ที่เธอควรได้กลับไปอย่างปลอดภัย เด็กสาวมองเขาก่อนจะพยักหน้าเบาๆ มือของเธอยังเย็นเฉียบ แต่เขาสัมผัสได้ถึงแรงบีบที่แน่วแน่ขึ้น เธอเชื่อใจเขาแม้ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด และเขาจะไม่มีวันทรยศความเชื่อใจนั้น รุ่งเช้า แสงแดดแรกของวันสาดส่องเข้ามาผ่านกระจกหน้าต่าง อคิรายืนอยู่บนระเบียงมองลงไปยังถนนเบื้องล่าง ชีวิตยังคงดำเนินต่อไปเหมือนทุกวัน ไม่มีใครรู้ว่าคืนก่อนเกิดอะไรขึ้น แต่เขารู้ดีว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันลืม เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดอ่านข้อความที่ค้างอยู่ในหน้าจอ ข้อความจากหมายเลขที่เขารู้จักดี เรายังไม่จบกันง่ายๆ อคิรา ปลายนิ้วของเขาแตะที่หน้าจอ แต่เขาไม่ได้พิมพ์ตอบกลับ เพราะเขารู้ว่าไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาจะได้พบกันอีกครั้ง แต่คราวหน้า เขาจะเป็นฝ่ายกำหนดเกมนี้เอง The End.